สวัสดีค่ะ เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ วันนี้ที่จริงอากาศมันจะต้องหนาวนะคะ แต่อากาศอยู่ที่ 80 ฟาเรนไฮต์ค่ะ อากาศถือว่าอุ่นเป็นหน้าร้อนเลยนะคะ ก็เลยแบบว่ามาขับรถตากแดดกันนะคะ แบบว่ารับแสงแดดกรุบกริบนะคะ ก็สามีกำลังขับค่ะ Touch this is ป่านนี้คงนอนกันแล้วเนาะตี 2ตี 3นะคะวันนี้ยุ่งทั้งเช้าทั้งวันเลยค่ะ ก็ทำนั่นทำนี่นะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลาทำคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวตื่นมาก็มาเจอกันครัวคุณพีมเลยแล้วกันนะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ Love you bye ไม่บายค่ะ วันนี้นางเชิดดูสิท้องฟ้าใสไหมแบบว่าอากาศดีเวอร์เวอร์จริง ๆ นางไม่หยุดนางไม่ยอมวาง โอเคนะคะ บ๊ายบาย Love you.